อันนี้ก็จะมาเขียนโครงสร้าง เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองเนาะ อ่า เราเข้ามา ปุ๊บ เราเข้ามาเนี้ย เราเป็น X ปุ๊บ มีเพื่อนของเรา สมมุติเขาเอาปุ๋ย หรือว่าเขาซื้อของใช้ประจำบ้านเขา เขากลายเป็นหุ้นส่วนใหญ่เหมือนเราปุ๊บทันที X X เกิดโครงสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ คนนี้ก็เป็นตำแหน่งใหญ่ คนนี้ก็เป็นตำแหน่งใหญ่ แสดงว่าเราจะมีรายได้แล้ว จากคนนี้ เก้าร้อย คนนี้ เก้าร้อย ไซเคิล เป็น พันแปด เราจะได้แล้ว พันแปด คิดว่าเพื่อนของเราใน A ใน B คิดว่าเขาเข้ามาจะมีรายได้ไหม เขาจะมีรายได้ เขาอยากมีรายได้ไหม เขาก็อยากมี แต่เขามีรายชื่อเพื่อนของเขา เอ สอง เอ หนึ่ง ใครต้องลงไปช่วยเขาครับ ใครต้องลงไปช่วยเขาคิดว่า เพื่อนของเราเข้ามาสมัครเข้ามาเป็นวันแรก เขาให้ข้อมูลเป็นไหม ไม่เป็น ใครต้องลงไปช่วยเขา เราและทีมงานเราลงมาช่วย พูดเรื่องราวธุรกิจ หรือว่าพูดเรื่องราวซื้อของใช้ประจำบ้าน ให้ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เอ หนึ่ง เอ สอง เข้าใจธุรกิจเขาเป็นหุ้นส่วนใหญ่ คนนี้ก็เป็นหุ้นส่วนใหญ่ ทั้งสองคนแบบนี้เกิดโครงสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาปุ๊บ แสดงว่าเพื่อนของเราคนนี้จะเป็นดาวแล้ว จะมีรายได้แล้ว เอ หนึ่ง เก้าร้อย เอ สอง เก้าร้อย เป็นเท่าไหร่ครับ เพื่อนของเราใน A คนนี้มีรายได้แล้ว ใน A มีรายได้ พันแปด ใน A ได้ พันแปด บริษัทจ่ายให้เราอีกต่างหาก พันแปด แบบนี้ทุกคนว่าคิดว่าดีไหมครับ คิดว่าดีไหม คิดว่าดีไหม มาช่วยเพื่อนให้ได้ พันแปด บริษัทก็จ่ายให้เราอีกต่างหาก พันแปด คิดว่าใน B อ่ะ เขามีเพื่อนเขาไหม เขาก็มีอีกใน B ก็มีรายชื่อเพื่อนของเขาอีก บี หนึ่ง บี สอง บี หนึ่ง กับ บี สอง เข้ามาคิดว่าให้ข้อมูลเพื่อนเขาเป็นไหม ให้ไม่เป็นครับ ใครต้องลงมาบอกไปสอนเขา เราและทีมลงไปให้ข้อมูล B บี หนึ่ง กับ บี สอง เข้าใจธุรกิจ อยากมีรายได้ไวๆ ตัดสินใจเป็นหุ้นส่วนใหญ่ ปึ๊บ ปึ๊บ เกิดโครงสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้อีก แสดงว่าใน B นี่จะเป็นดาวแล้ว ใน B จะได้แล้ว จาก บี หนึ่ง เก้าร้อย บี สอง เก้าร้อย ไซเคิลโบนัสบริษัทจะจ่ายให้ ใน B ก็จะมีรายได้ พันแปด เห็นไหมครับ ในมีใน B ได้ พันแปด แต่คนที่เราคนนี้สองคนนี้เรารู้จักแล้วได้คนละเก้าร้อยเราได้ พันแปด เห็นไหมครับ แต่คนนี้ใน B แนะนำมา ใน B ได้ พันแปด บริษัทก็จ่ายให้เราอีกต่างหาก พันแปด มาช่วยใน B ได้ พันแปด บริษัทจ่ายให้เราแบบนี้ดีไหม ดีครับเนี่ย ชวนใครมาก็แล้วแต่ช่วยให้เขาได้ เราก็ได้ เขาได้เท่าไหร่ เราได้เท่านั้นครับ นี่แหละ ดีไหมอ่ะ ดีใช่ไหมครับ ทำไมจะไม่ดี แต่คนที่เราไม่ได้ชวนมา เขาจะจ่ายให้เรานะ คนละสามร้อย คนที่เราไม่รู้จัก คนที่เราไม่รู้จักเขาจ่ายคนละสามร้อยเนี่ย คนนี้ก็สามร้อย คนนี้ก็สามร้อย นี่อีกก็คนละสามร้อยอีก คนนี้อีกก็สามร้อย เห็นไหมครับ คนไม่รู้จักเขาจ่าย เขาจ่ายให้เราคนละสามร้อย สามร้อย ฝั่งนี้ก็สามร้อยเป็นหกร้อย ฝั่งนี้ก็สามร้อยบวกสามร้อยเป็นหกร้อย หกหกสิบสองก็เป็นพันสองแล้วครับ เห็นไหมอะ ดีไหมแบบนี้ ดี แต่มันมีคะแนนทีเนี้ย เขาเป็นหุ้นส่วนใหญ่เนี่ย คะแนนต้องใช้ สามพัน คะแนนถึงจะเป็นหุ้นส่วนใหญ่ สามคนเท่าไหร่ครับ คนละ สามพัน เป็น เก้าพัน คะแนน เก้าพัน พี วี คนนี้อีก เป็นหุ้นส่วนใหญ่ สามคน คนละ สามพัน ก็ เก้าพัน พี วี เห็นไหมครับ เก้าพัน พี วี คะแนนเขาเป็นหุ้นส่วน แต่คำนวณจะคำนวณคะแนนที่เขาซื้อกินซื้อใช้ในเดือนนี้ เขารักษายอดหรือว่าจำนวนจำนวนฝั่งอ่อนฝั่งแข็ง ฝั่งแข็ง สองพัน สองร้อยห้าสิบคะแนน ฝั่งอ่อน หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน คะแนนมันขึ้นมาชนกันแบบนี้เขาจะคิดเป็นหนึ่งรอบจ่าย เราเอามาหาร เก้าพัน มาหารให้ หนึ่งพันห้าร้อย มันจะออกอยู่หกรอบ อันนี้ เก้าพัน มาหารให้ สองพันสองร้อยห้าสิบ จะออกอยู่สี่รอบ เห็นไหม ฝั่งนี้หก ฝั่งนี้สี่ มันไม่เท่ากันครับ บริษัทคิดเป็นรอบจ่ายให้เราไม่ได้ ต้องเอาหกมาลบสอง ให้เหลือสี่เท่ากันครับ ฝั่งนี้ก็สี่ ฝั่งนี้ก็สี่ เหลือสี่เท่ากันปุ๊บ บริษัทจะจ่ายให้เราทันทีเลยครับ สี่รอบจ่าย สี่รอบมาคูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทเราได้ เห็นไหมครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท รวมๆกันเท่าไหร่ล่ะครับ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เห็นไหมครับ ดีไหมครับ ดี เนี่ยแหละครับ เนี่ย คนนี้เพื่อนของเรามาสมัคร ซื้อกินซื้อใช้ใน A กับใน B สองคน เราจะได้ละคนละเก้าร้อย คนที่เราชวนมา พันแปด ใน A กับใน B เขาเข้ามาเขาก็อยากมีรายได้ เขามีรายชื่อญาติพี่น้องเขาซื้อปุ๋ย ใส่โครงใส่ข้าวมันมี พี วี ซื้อของใช้ภายในบ้านและมี พี วี กลายเป็นหุ้นส่วนใหญ่อีกทั้งสองคนแบบเนี้ย เพื่อนของเราเนี่ยก็จะมีรายได้แล้วจากคนนี้เก้าร้อย คนนี้เก้าร้อย สองคนนี้เขาเป็นหุ้นส่วนใหญ่ ก็ได้แล้วพันแปด เรามาช่วยเพื่อนให้ได้พันแปด บริษัทจ่ายให้เราอีกต่างหากพันแปด ใน B สมัครเข้ามาเขาอยากมีรายได้มีเพื่อนเขาสองคน เขาให้ข้อมูลไม่เป็นเราต้องลงไปช่วยเขา ช่วยให้เขาเข้าใจธุรกิจ คนนี้ก็เป็นหุ้นส่วนใหญ่ คนนี้ก็เป็นหุ้นส่วนใหญ่ ซื้อกินซื้อใช้ เอาของเข้าบ้านเขา แสดงว่าเพื่อนของเราใน B ได้แล้วพันแปด ใน B ได้พันแปด บริษัทจ่ายให้เราอีกต่างหากพันแปด เห็นไหมครับ คนที่เราไม่รู้จักอีกคนนี้สองคนนี้เราก็ไม่ได้จัก ของคนนี้เราก็ไม่ได้จัก เขาจ่ายคนละสามร้อย สองคนก็หกร้อย สี่คนก็พันสอง เห็นไหม จะได้อยู่หนึ่งพันสองร้อยบาท จำนวนคะแนนเขาซื้อกินซื้อใช้เป็นหุ้นส่วนใหญ่ใช้อยู่ สามพัน คะแนน สามคน เก้าพัน เห็นไหม ฝั่งละ เก้าพัน พี วี ฝั่งละ เก้าพัน พี วี แล้วเอาจำนวนฝั่งอ่อน และจำนวนฝั่งแข็ง จำนวนคะแนนเขาซื้อกินซื้อใช้ มันจะมีฝั่งอ่อนและฝั่งแข็ง ฝั่งแข็ง สองพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน ฝั่งอ่อน หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน เอา พี วี ที่เป็นหุ้นส่วนเนี้ยมาหาร หนึ่งพันห้าร้อย จะออกอยู่หก ฝั่งนี้มาหารให้ สองพันสองร้อยห้าสิบ จะออกอยู่สี่ คะแนนมันไม่เท่ากัน เขาจะลบออกสองให้มันเหลือสี่ ถึงจะคิดรอบจ่ายให้เราได้ สองอะไม่ได้ไปทิ้งนะ เอาไว้จ่ายให้เราในเดือนหน้าสองรอบอะ สองรอบเอาไว้จ่ายให้เราในเดือนหน้า เขาจะคิดเป็นสี่รอบจ่าย รอบละเจ็ดร้อยยี่สิบ ลดรอบละเจ็ดร้อยยี่สิบนะ ก็สองพันสองร้อยแปดสิบบาทในเดือนนี้ เห็นไหม มันจะได้รอบจ่าย แล้วก็มารวมทีเนี้ย ปึ๊บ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  เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบบาท เห็นไหมครับ เนี่ย ช่วยเพื่อนได้เราก็ได้ ช่วยคนนี้ได้ เราก็ได้ เห็นไหม นี่แหละ สุดยอดมากๆเลยผมว่าครับ เนี่ยแหละเนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ทักถามส่วนผมส่วนตัวก็ได้นะครับ